เป็นคำถามที่น่าสงสารมากนะครับ มาจากคุณผู้ชายคนหนึ่งที่น้องชายถูกประหารชีวิต ถูกตัดนั่นเองนะฮะ อย่างนี้ต้องให้คุณหมอสมบุญช่วยแนะนำแล้วล่ะครับ
อยากทราบว่าแฟนน่ะถูกตัดอวัยวะเพศนะตกแต่งเรียบร้อยแล้วแต่ก็นานแล้วเป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว
โอ้ 10 กว่าปีแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้อยากจะทราบว่า เขาใส่แกนอะไรเงี้ย
ใส่แกนมาหรือยังนะครับ
ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะนี่อยากทราบว่าเขาใส่น่ะใส่ได้ที่ไหน
ตำแหน่งที่ตัดเนี่ยตรงไหนครับ สมมติว่าอันนี้เป็นลูกอัณฑะถุงอัณฑะ
อ่า
อันนี้เป็นองคชาตนะฮะ
อ่า
ที่โดนตัดเนี่ยโดนตรงโคนหรือโดนตรงปลายหรือโดนตรงไหนครับและยังเหลืออยู่ยาวแค่ไหนครับ
ตรงประมาณกลางๆอะค่ะ
กลางๆตัดขาดสองท่อนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะช่วงนั้นเขาไม่ได้อยู่กับวันค่ะเขาอยู่กับแฟนคนที่ตัด
โอเค
อ๋ออยู่กับคนที่ตัด
โอเค
อืม
ครับ
ครับ
ทุกวันนี้แฟนเขาก็เสียไปแล้ว
แล้ว ครับ แล้วตัดไปแล้วเนี่ยต่อได้ไหมครับหรือว่า
ทีแรกเขาบอกเขาเจ็บเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกเขาเจ็บในนี้ก็เลยไม่ได้ต่อ
อือฮึ
ตรงส่วนปลายทิ้งไปเลยใช่ไหมครับ
ติดทิ้งไปเลย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้หมอเขาหมอพอนานมาหมอเขาเอาเนื้อตรงต้นขาเนี่ยเนื้ออ่อนๆเนี่ย
ค่ะ
เอามาตกแต่งต่อ
อ๋อครับตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับ
ตกแต่งใหม่ ค่ะ
อืม
ตอนนี้ดู
แล้วทีนี้พอนานเข้า
ครับ
ค่ะ
ช่องเรียกช่องอะไรอะ
คราวนี้
แล้วเวลามีเพศเนี่ยคือ เราจะเจ็บเพราะมันใหญ่
ครับขอโทษนะครับ
ไม่อยากจะตกแต่ง
คุณวิวันไม่ทราบว่าปัจจุบันมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมครับ
ก็มีแต่ก็ไม่ปกติอะ
คือสอดใส่เข้าไหมครับ
ไม่เข้า
สอดใส่ไม่เข้าแล้วทำไมเจ็บล่ะครับ
มันอ่อนอะ
มันอ่อนตัวเข้าใจครับ
อืม
อือฮึอือฮึ
แล้วเวลาสามีเนี่ยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาถึงจุดสุดยอดออร์แกซึมไหมครับ
เขาก็มีนะ
มีน้ำอสุจิออกมาได้ใช่ไหม
อืม
มี
ครับ
อืม
โอเคครับ
แต่มันจะค้างอยู่ข้างใน
ครับครับเข้าใจครับ คราวนี้คำถามก็คือว่าต้องการจะใส่แกนองคชาตเทียมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับใส่ได้ครับนะแต่กรณีแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ปกติเราจะเอาแฟลปมาทำเป็นองคชาตเทียมให้
ครับ
นะสมมติว่าโดนตัดตรงโคนเนี่ยเราเอาต้นแขนเนี่ยนะฮะมาพับให้ม้วนให้เป็นงวงนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ม้วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยให้กลายเป็นท่อปัสสาวะลงไปต่อกับท่อปัสสาวะเดิม
อ๋อเข้าใจละอ่า
อือฮึ
ด้านในต่อเป็นท่อปัสสาวะ
ครับ
ด้านนอกเป็นลำองคชาต
ค่ะ
อืม
นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรอกเพราะว่าองคชาตมันแข็งไม่ได้
มันจะปกเปียกครับ
อืม
ใช่ไหมฮะคราวนี้ ถ้าถามว่าใส่ผ่าตัดใส่แกนองคชาตเทียมได้ไหมได้แน่นอน
อืม
นะฮะได้แน่นอนแต่ว่าจะไม่เหมือนวิธีปกติเพราะว่าปกติเราจะมีไอ้เนื้อเยื่อหนาๆรอบ
ค่ะ
ในองคชาตนะที่หุ้มแกนที่ทำให้องคชาตเราแข็งตัวเราจะใส่แกนเข้าไปในนี้แต่ในกรณีที่แฟลปพวกนี้ที่เอามาทำเนี่ยมันไม่มีแกนพวกนี้อยู่
อืม
อืมไม่มีแข็ง
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
แข็งอ่ะ
เราจะต้องหาปอกนะทำเป็นแกนเป็นคล้ายๆปอกเทียมให้
อืม
แล้วก็เอาตัวแกนเนี่ยใส่ไว้ด้านใน
อืม
เสร็จแล้วตัวแกนเนี่ยจะต้องเย็บไว้กับตรงแถวๆกระดูกหัวเหน่า ต้องเย็บเอาไว้เพราะไม่งั้นเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย
โอ้ติดกับกระดูกเลย
มันไม่มีปลอกหุ้มอยู่เนี่ย
มันอ้าว
พอเราปั๊มแล้วแข็งเนี่ยมันไม่
มันไม่รู้จะยึดอะไร
มัน
ยึดอะไรมันก็จะห้อยแกว่งไปแกว่งมานึกออกไหม
อืม อืม
ครับ
ก็
อืม
ครับ
ต้องทำที่ยึดให้มันเพราะนั้น
อืม
อ๋อ
ทำได้แน่นอนครับเพียงแต่ยากกว่าวิธีปกติเล็กน้อย
ค่ะ นะคะ
แล้วเวลาจะให้มันแข็งนี่เราจะใช้ตัวอะไรกระตุ้นครับ
ครับ ต้องใช้ปั๊มฮะ
อ๋อ
อืม
เวลาเราใส่แกนเข้าไปเนี่ยเราจะเอาปั๊มซ่อนไว้ในถุงอัณฑะ
แล้วปั๊ม ค่าใช้จ่ายแพงไหมครับ
ค่าใช้จ่ายแพงมาก
แพงมากนี่สักกี่แสน
แพงมากเหตุที่แพงมากเพราะว่าแกนองคชาตเนี่ยราคา 200,000 กว่าบาท
อื
โอ้แค่แกนอย่างเดียวนะฮะ
นะฮะ
ม
แกนอย่างเดียวยังไม่รวมค่าผ่าตัดซึ่งขึ้นกับโรงพยาบาล
ค่าผ่าตัดค่ากราฟค่าอะไรที่จะต้องทำกันอีก
ใช่ครับใช่ครับเฉพาะตัวแกนอย่างเดียวเนี่ย
ศึกษากับคุณหมอดูรายละเอียดนะคะแล้วจะได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เห็นเขาก็สงสารเขามากๆเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
เขาก็ยอมรับผิด <chuckles>
อืม
เออขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ครับด้วยความยินดี
คุณชวัน
คะค่ะ
ครับ